นี่ไงเจอรถเลยเห็นป้า นี่นะคะเราก็เข้ามา จากศูนย์รับแจ้งเหตุนะคะแล้วก็ส่งตัวพอเราได้รับแจ้งที่นี่ปั๊บเนี่ยเราก็จะมาเจอรถแบบนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณหมอ
หมอสมมาตรครับ
คุณหมอสมมาตรค่ะ
อยู่โรงพยาบาลตากสินประจำหน่วยแพทย์กู้ชีพโรงพยาบาลตากสินครับได้เลย
คนนี้นะคะอยากดูรถกู้ชีพมากเลยนะคะว่าข้างในเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยนะว่ามีคนไข้หรือรับคนเจ็บมานะคะมาถึงปุ๊บเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นเลยค่ะคันนี้นะคะถือว่าเป็นเหมือนกับโรงพยาบาลเคลื่อนที่เลยเนาะทุกอย่างคือครบเอาไว้ช่วยชีวิต
ใช่ครับ
เคยมีเคสแบบว่า
หนักสุด
หนักสุดไหมแบบว่าใช่
ก็จะมีเคสอย่างหนักสุดก็คือหัวใจหยุดเต้นหรือว่ามีภาวะชักเกร็งหรือว่ามีภาวะซึมในหรือว่าเคสอุบัติเหตุจราจรที่มีเลือดออกเยอะกระดูกหักเราก็สามารถปฐมพยาบาลบนรถนี้ได้ทั้งหมดครับ
แล้วเห็นมีเคสบอกว่าไปรับอย่างแบบคนสูงอายุบางคนเนี้ยค่ะพอไปรับมาถึงแล้วพอจอดแล้วเขาบอกไม่ขึ้นไม่ขึ้นรถขนศพอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ทางตัวคนไข้หรือว่าผู้ป่วยเขาเข้าใจดีว่าอันนี้คือรถพยาบาลเอาไว้สำหรับช่วยชีวิตแล้วก็นำมาส่งโรงพยาบาล
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยไหมอยากเห็น
ได้เลยครับ
เราลองดูสาธิตการยกขึ้น
นะคะ
รถพยาบาลแล้วกันใช่ค่ะ
ใช่ ก็ลองเอาแบบเสมือนจริงที่สุดละกันประมาณเดียงประมาณนึงนะคะ
ได้เดี๋ยวพี่ให้ทีมเข้ามาช่วยในการยกเคลื่อนย้าย
ได้เลย
เนาะ
อาสาสมัครครับในการสาธิต
สมมติว่าอุบัติเหตุนะคะ
ขึ้นเลยขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วตอนนี้ขึ้นนอนแล้วเราก็จะมีการรัด
อันนี้สำหรับอุบัติเหตุคือต้องรองคอแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนปกติอะคะ
ถ้าคนไข้ที่แบบว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราก็เอาขึ้นอันนี้ก่อน
อ๋อ
เวลาเอาคนไข้ขึ้นบอร์ดเราก็ต้องมีสายรัดเพราะว่าป้องกันเวลาการยกขึ้นเนี่ยคนไข้จะพลัดตกได้
ค่ะ ไม่หล่น แล้วถ้าเกิดว่าคนตัวใหญ่มากๆอะคะอย่างต่างชาติอย่างไรเงี้ยเขาจะนอนพอไหมอะ
นอนพอครับ
เหรอคะ
เบาะนี้รับน้ำหนักได้หลายร้อยโลครับ
อันนี้ก็คือ ต้องเขาเรียกอะไรนะ save คอหน้าอกนะคะเอวขาแขน
ใช่ครับป้องกันการพลัดตกเวลาเคลื่อนย้ายครับ
ได้ใช่
ปิดประตูลงได้
แล้วก็ปิดประตู
ไหนๆนะคะพี่เข็ม
ค่ะ
เรามา1669ในวันนี้นะคะ เราไปดูรถมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูเรือกันบ้างค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราไปหาเรื่องไปทั่วอีกนะ
ใช่
ไปไหนคะเรืออะไรอ่ะเรื
เรือ ต้องถามคุณหมอแล้วล่ะ
อกินข้าวเหรอ เรือกินข้าวเหรอ
ต้องถามคุณหมอแล้วล่ะหมอแล้วล่ะค่ะ ไม่เอาไม่
อันนี้ก็เป็นรถกู้ชีวิตนะครับ
ค่ะ
ฝั่งทางโรงพยาบาลตากสินแล้วก็จะมีเรือกู้ชีวิตเหมือนกันเพราะว่าโรงพยาบาลตากสินติดแม่น้ำเจ้าพระยาก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรือกู้ชีวิตกัน
มีเรือกู้ชีวิตด้วย ฮะมีเรือกู้ชีวิตด้วย
นะครับ
หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปดูเรือกันเนาะวันนี้ขอบคุณพี่ๆตรงนี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะคะแล้วด้านหลังเราก็เป็นเรือกู้ชีพค่ะโหยเห็นแบบนี้นะ ลงได้กี่คนนะคะคุณหมอ
10 คนครับ
10 คนเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วมีที่ช่วยเหรอคะ
มีที่ช่วยชีวิตพอครับ
หรอแล้วก็คนป่วยนอน
นอนอยู่ที่พื้นเรือครับ
หรอโอ้ย10 คนเลยเหรอเป็นไงอยากลองลงไปดูไหม
เรือมันจะไม่จมใช่ไหมคะ 10คน
เรือไม่จมครับเรือพิสูจน์มาแล้วครับรับรองได้ครับ
เรือไม่จม แล้วก็เวลาคนเรียกเนี่ยนะคะเขาจะต้อง ถ้าเกิดว่าเราเอาเรือไปช่วยเนี่ยมันต้องเคสไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นอุบัติเหตุทางน้ำนะครับที่มีคนจมน้ำแล้วก็จะเอาเรือเนี่ยออกไปรับตรงกลางน้ำแล้วก็รีบมูฟคนไข้ย้ายคนไข้ขึ้นมาบนฝั่ง
ค่ะ
เพื่อปฐมพยาบาลต่อเนื่องครับ ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ปฐมพยาบาลบนเรือให้จบสิ้นตรงกลางน้ำครับ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยก็จะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตเหมือนกันแต่เป็นชุดเล็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
โอเคไปดู
อยากลงไหม
อยากดูแล้วค่ะ ไปกันเลย
ไม่เมาเหรอ
ไม่เมา
เมาไหมเออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข็มเมานะ
ว่าผมปฐมพยาบาล
ช่วยจริงเลยแล้วกันเนาะ
ได้ครับมีอุปกรณ์พร้อมครับ
เลยโอเค
อุ่นใจมาก ไปไป ก่อนอื่นเลยนะคะเราลงเรือทุกครั้งนะคะเราต้องใส่เสื้อชูชีพแบบนี้นะคะ
เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ใช่แล้ว โวยวายตลอดเวลาตื่นเต้นสุดๆไปถามคุณหมอนิดนึงค่ะแล้วถ้าเกิดว่าไปช่วยผู้ป่วยเนี้ยตอนหนึ่งครั้งเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ลงเรือกี่ท่านคะ
4 ท่านครับ
สี่ท่าน
สี่ท่าน
ครับก็จะมีแพทย์มีพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ EMT อีก2ท่านครับ
ค่ะ
นะคะก็จะเป็นคนขับเรือสองคน
แล้ว เตียงเอาไว้ไหนอะเตียง
วางตรง
หรือไม่ก็วางขวางเลยอ๋อได้เหรอคะ
แนวตรงกลางเนี่ยครับ วางได้ครับ
เหรอ แล้วในคือ กระเป๋าใบนี้กระเป๋ากู้ชีพเนี่ยเราเอามาจากในรถ
ใช่ครับ
ทุกครั้งที่ลงเรือก็ต้องเอามาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็จะมีเครื่อง
นี่ค่ะ
มีออกซิเจน
มีออกซิเจนแล้ว
โอ้
อ๋อมีเครื่อง
ก็นี่ AED
โห
เป็นแบบเล็ก
เครื่อง AED แบบเล็กครับ
เป็นตัวนี้แทน
ก็พร้อม
มีทุกโรงพยาบาลเลยหรือเปล่าคะเรือกู้ภัย
อ๋อ เรือกู้ชีพของสำนักการแพทย์เราก็จะมีของวชิระพยาบาลนะคะ แล้วก็มีของโรงพยาบาลตากสินแล้วก็ที่เจริญกรุงอีกหนึ่งลำค่ะ ก็จะมี3โรงพยาบาล ที่เป็นโรงพยาบาลติดริมแม่น้ำ
ตื่นเต้นแล้วอย่างนี้สมมติมีคนกระโดดสะพานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราจะต้องส่งคนไปหาหรือว่าอะไรอะคะ
ก็จะมีทีมกู้ชีพทีมดำน้ำเพื่อหาผู้ป่วยก่อนแล้วเขาก็จะแจ้งมาว่าเจอผู้ป่วยแล้วเราก็จะเอาเรือออกมารับถ้าคนไข้อยู่กลางน้ำ
เรา
คือจะร่วมมือหลายๆหลายๆหน่วยงาน
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะเป็นคนที่ไปรับผู้ป่วยมาสุดท้ายเพื่อมารักษาก็เหมือนเป็นรถพยาบาล นี่เป็นเรือพยาบาล
ค่ะ
โหเอาละค่ะวันนี้นะคะ สนุกสนานมากเลยนะคะ ได้ความรู้นะคะ แล้วก็เราสองคนนะคะได้ไปที่ศูนย์บัญชาการนะคะจนมาถึงรถกู้ชีพ แล้วก็มาจบที่เรือกู้ชีพโอ้โหวันนี้เนี่ยได้ความรู้ไปเต็มๆแล้วก็สนุกสนานด้วยพี่ตี้เป็นไงบ้างวันนี้
ก็สนุกมากค่ะ ได้มีความรู้เพิ่มเติมจากที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะ
ตื่นเต้นที่สุดแล้วคนนี้
แต่ต้อง ขอบคุณหมอ
คร
ค่ะขอบคุณนะคะพี่อ้นแล้ว
ค่ะ
ับ
ก็คุณหมอสมมาตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทีม
ครับ
พี่ๆกู้ภัย
พี่ๆนะคะเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยวันนี้ด้วยนะคะ ก็หมดเวลาแล้วเนาะเราลาไปก่อนแล้วกันค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ